ไม่เจอนานมากค่ะ คุณ P O A Y
บอก
P A O Y
งาม
ทักทายค่ะทุกคนนะ ไม่ได้ไลฟ์ TikTok นานมากเลย
มะม่วงอะไรนะเขาว่านะข้าวข้าวเหนียวบอกข้าวเหนียวมะม่วงบอกลุง
เปมันให้
หืม
น้องน้ำน้องไม้บ่
โอ้
ยอม
ย
ปากเราอาบน้ำให้มัน
ยำกี่หินกรอบๆอยู่ตาเอ็ม
อ๋อน้ำดอกไม้งามเนาะเหลือง
เอาถุงมาให้ป้านะ
อ่อยเลย
แสบร้ายกับหืม
ไปกินข้าวก่อนมาเลยกินข้าว
เดี๋ยวปวดท้องนะ
จะได้โตไว
โศกหมายำตะกี่หินพี่น้องเลย
มากินก่อนอ่ะกินฮอทดอกอีกนะ
จะกินขัดหลับ
ฮอตหลอก
ๆมันหลับ
ไหนใครเป็นกระต่าย ใครเป็น
แอดมินน้อยเป็นกระต่าย
อะไร
ขัวแม่งกินนู่น
ใครเป็นอะไร
อะไร
พี่น้องมองหันยำขี้หินไปกรอบๆนะคะ
กินทีละนิดอย่าเอาเข้าหมด เดี๋ยวมันจะ
คุณแสงเดือนสวัสดีค่ะ
จิ้มทีละอันแล้วก็เลื่อนขึ้น เดี๋ยวไม้มันจิ้มปาก
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหลุดนะ
เผ็ด
อร่อยมาก
อ่ะเลื่อนข้างล่างขึ้น
เลื่อนขึ้นดีๆมันจะหมด
ส้มตำ
อย่าทำถือดีอย่ากระโดดเดี๋ยวมันจะ
ดอกกระเจียว
เดี๋ยวมันจะโดนตานะ
ลุงมาไหม
ดอกกระเจียวที่ลวกแล้วนะคะทุกคน เพิ่งได้รับป้ายผู้ให้ของขวัญอันดับสอง
กินให้หมดก่อนกินตัวนี้ให้หมดก่อน
อื ม
เราก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันแต่ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ให้ของขวัญนะคะ ทุกคนมาดอกกระเจียวค่ะทุกคน
ของขวัญก็คือสติกเกอร์ เหมือน
อืม
นั่งลงไม่ทำปกเลย
นี่คือข้าวเหนียวเราจะกินนะคะกำลังจะหมดติบแล้วข้าวเหนียวแล้วก็อร่อยมาก
ไว้โลมา อันเห็นอีนันนนเล่นเกม
ลุกขึ้นกินดี
อะไร
ถ้าลืมได้นะเขาเรียกว่าที่มัน
หืม
เป็นจีนกับในคารีใช่ไหม
อาหารที่มันแซ่บตอนนี้นะคะเพราะว่าเราหิว
เออกับคนละสมัครกัน กามิน
เป็นส่วนหนึ่งนะคะทุกคน
อีนี่มึงอีนี่มึง
แต่จริงๆแอดมินก็ตำส้มตำแซ่บอยู่
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว
บ่เบิ่งก็บ่มัก
เนาะ
ปานก็บ่มัก
เนาะ เบนะมันเป็นอันนั้นเนาะด้วยคนเปนั่นเนาะไอ้คนสายเป
อือฮึ
มันมันเก็บยานูนหัวสมอง
เดี๋ยวไปทำไปทำงานก่อน
เป็นการไลฟ์ก็นะครั้งแรกในรอบในรอบปีหกเจ็ดนะคะ ทุกคนครั้งแรกเลย คนไกลขอบคุณค่ะนี่เป็นของขวัญใช่ไหมเปรี้ยว
ของขวัญ
ของขวัญ
ขอบพระคุณ
คนไกล
ตอบป่ะ
คนไกลผู้ให้ของขวัญ
ขอบคุณดอก
ขึ้นชื่อ
ดอก
ๆระวังนะ
ดอกกุหลาบว่ะ
คูณเจ็ด
ขอบคุณดอกกุหลาบ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบ
แมนอยู่บ่ อืมดอกกุหลาบ
เอาเอา
ไม่ได้ไม่ได้มากินส้มตีน
ค่อยกินแล้วเด้อตำหุ่งคือเดี๋ยวนี้ละ
เอาลุง
ไม่ได้โกหกนะคะ ทุกคน อันนี้คือ
ส้มตีน
อันนี้คือส้มตีนวัวนะคะเนี่ยน้ำหยดติ๊งๆเลย
ส้มจีน
เน้น เน้นนะป้าต้องเน้นเลย
ไม่ไม่ต้องเก็บ
ก็ภาษาบ้านเรา
ไม่เอาหนังด้วยนะ
อืมแม่นน่ะแล้ว
ส้มตีนงัวพี่น้อง
แซ่บเด้อ
ระวังล้ม
เงินไม่กินเป็นหนังเหรอ
แซ่บหลายข้าวเหนียวตาม
พูดมีน้อยจะมากินมะม่วงก็ได้บัดนี้
พี่เลอผัก
อืม
หยิบเลยค่ะ หยิบเลย
ติดอันนี้
เอาเลยเอาเลยหยิบเลย
มีซ่อมไหมเนี่ยเอาซ่อมในลูกเนี่ย
หยิบเลยหยิบเลย
อันนี้เอาซ่อมในลูกมือจะได้ไม่เปื้อนนะ
ใครที่บอก
ไป
ผักหนามกินไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูว่ากินได้ไหม
โอ้ย
กินเลย
อยากจะกินสมจีนระบาดนี่เนาะยากไป
หวานไหมมินหวานไหม
ชิมก่อนชิมดูก่อน
เราจะ
หวานไหมลูก
หวาน
หวาน
กลับแล้ว
นี่คือผักน้ำผักน้ำที่ลวกแล้วนะคะ ทุกคนต้องลวกให้สุกนะเพราะว่าถ้ามันดิบมันจะคัน ผักน้ำที่ลวกแล้ว
เจ้าคนหาคนหรือคนโอ้คนหาพลอย
ว้ายวันนี้อันนี้แม่ว่า
จำเจียมมาแดก
เฮ้ยเฮ้ย
อยากไปหาแม่ออฟเลยเห็ดไห้แสดงคืออะไร
ว่านนี่บ่สู
เห็ดไห้
ให้จำเจียวมาแดกแปลกขึ้นนัวหรือเปล่า
เอาก็แม่พี่
ปลาแดกนัวค่ะ
ป้าแซ่บบ่
เอามาสีปลาแดกมาอย่างไร
สี
มันได้ตอนอยู่เด้ป้ามันได้ตอนมาแรกอยู่นั่นน่ะ
สีเลย
ป้าบอกว่า
ต้องฉีกนะคะทุกคน
แซ่บคักแซ่บคัก
จำแก้วข้ามแหลกปลาแดกนัวนัวไหมพี่น้องนี่คือแจ่ว
จะไม่ได้ไปแล้วแม่พี่
แจ่วเราไม่ใช่ต้นน้อยๆนะคะทุกคนแบบเต็มถ้วยเลยนะ
พอดีมันเย็น
มื้อไหนคะป้ามื้อเที่ยงจ้า
เออป้าไปก็ไปเนาะป้าจะไปหรือเปล่า
ยอดดอกกระเจียวบ่
แม่นแล้ว
ไข่ไก่บ่บัดนี้
บ่ไกลแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ไปจอด
เดี๋ยวก่อนรู้มื้อนี้จากก่อนซะบ่ละมัน
หืม
มันจะไม่เป็นยอดยอหยีนะ ทุกคนอันนี้คือตอนปลาแดกนะคะ
นัวลึกนัวลึก
นัวลึกมากปลาขับของพี่น้อง
นัวลึก เปิดจากกกอกบ่นัวถึงจำปาดง
นัวค่ะมา
เนี่ยป๊อกบ่บ่
เอาไป
เราก็ยังหมามันจะเข่าให้มันเข่าเลย
มา
มาแล้วจอมป่วนบ่
เออ
บ่เลย
เดี๋ยวมันอยากเข่าเขาแม่งนะ
มันเปิดได้ไหม
ลุงปอกมะม่วงสุก
โอ้เพิ่นปอกแล้วงามงามเลย
ลุงปอกมะม่วงสุกให้เมียกินค่ะทุกคน มื้อไหนเอ็มบอก
เดี๋ยวเพิ่นมันจะชิมเลยเลยชิม
มื้อเที่ยงค่ะ ตอนนี้บ่ายสามกว่าแล้วจะเป็นมื้อเที่ยง
ก็หวานมาก
ไปสามครึ่งแล้ว
เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวต้องคืนแจ่วอยู่เพราะว่าหลายคนจ้ำด้วยกัน
มาเข้ามามาเขือมงคลเข้ามา
เรียกเอาแล้วนะคะตอนนี้
ปลาแดกแซ่บค่ะปลาแดกนัวค่ะพี่น้องเอ้ย
ทำทามาอาบน้ำมันสะอาดสะอ้านอยู่วัดมุนเบิด
เอาอยู่เนาะ
ฮะ
เจ้าเห็นแล้ว
เอ้ยสร้างภาพเลยแต่หมาสะอาดสะอ้าน
บอลบอลกินน้ำหมา
จะแพงมันวะ
จะเป็นขยับดูนะคะกล่องขอยีน้อยจะเป็นไม่ได้คนมาเพิ่มได้กินเขาอะไรวะ
ก็เดิน
ฮะ
ก็เห็นบอลกินน้ำหมาเขานะคะใช่ไหม
เออเขาคักช่วงเขาของเขาไม่ได้คักแล้ว
ของเรากินเดินเรื่อย
นี่ยัง
น้ำหมาอัตโนมัติมัน
โอ้
เขาเขาสู่กงน้ำคือน้ำมาก
ย มันขับแคบเนาะอันนี้มันก็กว้างขวางเนาะอยู่ในเรือก็ได้เห็นมาสองตัวนึง
เจ้าเห็นอยู่บอลหลุมรถไฟมันนั่น
นั่นแหละมันควัดทำบ่
เอาเลยลูกอะ
ไหลเอาเลยท่อนี้แน่ระบาด
นี่นั่นน่ะนั่นมันลมทับคอมันมั้งน่ะ
เป็นแหละเป็นแหละ
เสาคือ
อืม
คุณว่าดี ขอบคุณค่ะสำหรับของขวัญด้วย
อร่อยไหมคะ
อืมเราจะไลฟ์เรื่อยๆนะคะทุกคนมันเปิดการมองเห็นนะ เราจะไลฟ์ทุกทางเลย
ก็กันยังมันไห้เนี่ยก็จะ
แน่นอนนะ
ให้เด้อมัน
เดี๋ยวแป๊บนึงกินก่อน
เปรี้ยวอันนี้คือยอดอะไรเนี่ย อันนี้คือยอดอันนี้กับ
ผู้ได้
อันนี้คือยอดอะไร
ยอดกดใจซ้ายมือ
อันนี้กดหัวใจใช่ไหม
มันก็มี
อันนี้คือยอดคนที่เข้าดู
เหรอ
ไม่ได้เพื่อส่งปลาโลมา
หอมอะแรงแกงหอมกระแรงแกงเลยเนี่ย
ปลาโลมา
หอมกระแรงแกง
คนส่งปลาโลมาให้
ไม่ไม่มีไง
ไม่มีเหรอปลาโลมาคืออะไรอ๋อ
อ่าแม่งกินนู่น
เอาทุกคนใครไม่ส่งปลาโลมาให้เป็นไร เราชวนกินแมงกินูน
ตลาดเนาะ
เออ
บินมาบินมา
แมงกินูนแบบ
อ๋ออ๋อพี่เหรอบอก
ออกแล้วหลับบานเห่า
ใครแข็ง
คุณทันจังผู้ให้ของขวัญ
มันเดี๋ยวตาย
ขอบคุณค่ะ
ได้เหรอบอก
ยังเห็นอันนั้นเนาะยังเห็นอัน
ก็ปาด
มองอันเขาคุดเอาคือเขาไปแต่งไปคุดเอาเนาะ
เป็น
ถ้าบ้านเฮาไม่ได้เนาะแบบนั้นน่ะ
ได้ห้ามไปเป็น
แม่นบ่
เออเขาว่าเขาเขาถูกจับขุยมัน
อืมเห็นเขาเอ็ดไอ้คลิปนะเขาไปคุดเอาไปแต่งงานเลย
ยางเข้าไปแบบนั้นยางเข้าไปอะ
บ้านเราไปได้
แมงกินูนพี่น้องหัวแมงกินูน
เอาพี่มา
เอากินแล้วได้ค่ะกินแล้วได้
ทุกคนจะมัน
ไปสบายเลยค่ะเอาเลย
เจ้าเราเข้าที
ก็แต่มันจะเป็นข้าวแรงนะสุโขยเนี่ย
เขาแต่ละเงาเนาะควันใจนี่เนาะควันใจอันลูกคุ้งนี่
กินข้าวกับขวแมงกินูนเนี่ยว่าตำหุ่งกับเพชรแจวกับเพชรเลยบัด
ควันใจโซวมันอยู่พีละห้ามือบอก
ตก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 โอ้เสียดายเก็บเอาก่อนจังหน่อยพี่น้อง
เนี่ยสิเงาแล้ววันนี้ไม่ได้นี่น้อย
เกียวรินสวัสดีค่ะ
ไม่ได้คนติดตาม
อ่า
นี่ไม่ได้เด็กติดตาม
หัวใจอยู่บนหัวด้วยเมื่อกี้
แม่บอกว่าเงินหมดยังมือวะลุงวะ
สงสัยละหลังตรงกลาง
ดูรถมีหน้าไปเลย
ยิ่งยาวไปเลยวะเฮ้ยมิ่นได้ยินบอกไปเที่ยวสงกรารก่อนสุดนะ
เจนมาลำจริงบ้าง
นี่คือแมงกินูนนะคะทุกคน
มันจะดีเหรอ
หมอลำซิง
คั่วใส่น้ำมันใส่เกลือนิดหน่อย
สิบสอง
สิบสอง
เมื่อตุลาไปเต้นหมอลำซิงว่าขายมันเกิดป้าแต๋นได้
งานอย่าง
ใครเห็นลูกเนี่ย
ดูสิเลย
สูง
ยุ่งพวกลงหน้าคุณแล้ว
ดูสิเลย
งานกตูมหรืองานไปเลย
บุญประจำปี
อืม
บุญแรงบุญบุญบ้านน้องแค่
ระวังตก
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มันสะท้อนวิดีโอกับกับกับกล้องเหมือนกันไหม
คือเออบ้านของเคนเนี่ย
กับบ้านน้องแค้นกับ
อ๋อมันจะเป็นเหมือนกัน
ไปไล่สดแล้วเนาะเนาะ
รายได้บ่
คนบ้านน้องแค้นน่ะ
โอ้โอ้
บ่เข้าใจ
เข้าจืดแล้ว
เออคนบ้านของเคน
หลายชั่วโมงเลยบ่เฮ้ยบ่
เนาะอยู่นนทน
แม่กำลังศึกษาอยู่ว่าคือว่า
เอ้ยงงอยู่เลยคือมัน
เขางง
มีทันมุกดิมีทันมุก
ไม่ทันมุกนายช่างเลย
บ่าวจนบ้านคอยนะบอก
อืม
หวาน
ข้าวกับมะม่วงสุกค่ะทุกคน
ข้าวเอ็ดมะม่วงหรือของ
ยามนี้กินข้าวอยู่นะยำมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วง
เอา
ใส่กะทิ
เราจะหาที่ตั้งใหม่นะทุกคน
มาเนี้ยก็อีกเคยใหม่นะนี่
เออเราอยู่ตะไก่จน
นั่งตักก็ได้ผมนั่งตักเขาปุ่นนะโอ้ยเนาะ
หวานอยู่
เกอร์เบอร์นะ
ต้องให้
เอาเลย
ต้องให้ผ้านั่นเบ้าได้แต่นั่งตักเขาปุ่นแล้วข่อยจะกินข้าวมากินข้าวแม่นั่งตักโลด
โอ้มันหย่อนเสียงเอาปิดหมาก
เขาจะคือออกเหมือนมานั่งตักข่อย
ได้นะเป็นตู้เท่านั้นไหมพี่
เป็นยังเฮ้ย
บอก
มิน
มันย้อนแสง
ปิดม่านให้ป้าแตนหน่อย
มันเรื่อง
มันเลื่อมมันไม่เห็นหู
ปิดม่านเป็นไหมลูก
โอ้เสร็จเป็นไหมเพชร
ปิดเป็นไหม
นี่ป้า
รู้จักไหมม่านอะ
เนาะ
อีกต้นประแดง
ห้ามดึงมานะ
เพชรจ้า
อะไร
ม่านม่านม่าน
ม่านลูกไม่ใช่ประตูนู่นไงม่าน
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ดึงผ้าฝั่งนี้
เออดึงไปแบบนี้
เออมีน้อยอีก
ดึง
ตืดตืด
โอเคพอ
โอเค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 
นั่นเดโฮมเลยแบบนี้
ดึงเกินไปมันเข้าฝั่งนี้มันแหว่งโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่
แข็งแรงจริง
เพลงมาอะไรนะ
ห้ามเพิ่งเนี่ยแต่รู้ว่า
เรื่องอะไรก่อน
เพิ่ง
อยู่ตู้
แม่ยอดยายีนะหัว
สวยขยี้ใจ
หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายีอะไรวะ
หัวใจ
หัวใจ พี่ดวงนี้ ยินยอมให้เธอครอบครอง
ให้ลุงร้อง
ที่เขาอยู่ว่าจะได้ผัวเถาจะร้องเพลง
ให้เสื้อแดงร้อง
ไม่ให้พ่นเจ๊ขัดขางรวมเพราะว่า
ช่างใหญ่ร้องเลยบอก
ทั้งใหญ่ฟังรอบเดียวก็ร้องได้
ช่างก็ร้องแล้วแบบนี้
บุ๊ก
แซ่บอยู่บ่
มันจะดับ
ตอนนี้คือเอาออกจากหัวยังไม่ได้
ได้กินแล้วบอก
ฟังบ่อย
ขี่รถมาจังหวะชื่อแล้วไข่เปิดแต่เพลงเนี้ย
เอาข้าวปลาซื้อไข่เค็มมาปะ
แนมเรื่องสิเลย
ไม่ได้เรื่องข้าวเหนียว
แม่เบิ้งบ้ามากพูดได้
มันดังมันดัง
ของฝาก
เอาขอทากินแหนมเรื่องกับไข่เค็มอยู่นะเร็วถ้ากินไข่เค็มแล้วมันก็
สิบล้านเนาะ
ตอนนี้กำลังคั่วแมงกินูนอยู่
เจ็ดวันสิบล้านวิว
อืมเสียดายเน็ตปิดเน็ตไว้ค่ะ
มันละเสีย
พูดได้คำว่าเบิ้งเลยเสียดายเน็ตน่ะปิดเน็ตไว้เด้อพี่น้องเลย
กวนกวน
แม่กินบ่
ที่ขัวแมงกินูน
เบะกินบ้างไหมทำไมไม่เอาแต่เมื่อกี้นี่นะ
มันจะแสบคักแสบอะไรพี่น้องเลย
กินข้าวเที่ยงบ่ายสาม
กลับไปต้องแวะซื้อแล้วนั่นน่ะ
แม่งกินนู่นบอก
อืม
ยืนเบิ้งนั่งดู
ตลาดไปพลาดน่ะ
อืม
แสบ
โอ้ยโอ้ยทุกคนตรง
โอ้แม่ละไข่เห็นบ้านเฮาเห็นมันอ่อนมันหลายอยู่ค่ะมันอ่อน
มันน่ามันจะเป็นตัวน้อยเนาะ
แสบร้ายแสบร้าย
มันไม่ใหญ่เท่านี้
อืมเห่าน่ะ
บ้านเฮา
ๆนี่
หายไปไหนอะ
เรากินส้มตำกินส้มตำกับคั่วแมงกินูนลวก
ไปไหน
ดอกกระเจียวลวกผักน้ำ
ระวังระวัง.